เด่นบน110หน่วย สูตรที่9งวด1 เมษายน 67เอาไปจับ3ตัวโต๊ดหรือหวยแพร หรือ2ตัวโต๊ด2ตัวตรง ได้ตามอัธยาศัยนะครับ อาจารย์ให้ น้อยๆแล้ว ตามที่ทุกคนปรารถนา นี่เป็นสูตรที่9สำหรับคนที่ไม่อยากคิดมากนะครับก็ สมัครเป็นสมาชิก กับอาจารย์อาจารย์จะปวดหัวแทนนะครับคิดเลขให้ วัดดวงชุดเดียวบนล่าง รางวัลที่1ให้2ชุดนะรางวัลที่1แล้วก็เน้นชุดแรก สมัครราย ID นี้นะครับ ส่วนรายเดือน600รายเดือน 1,500 ก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับสมัครไม่ผ่านยังไง ปรึกษาได้นะครับ แอดไลน์ โอเคครับ งวดที่1 2 กับ 9 ออก2 7 2งวดที่2 1 กับ 8 ออก8 7 2มา8งวดที่3 9 กับ 6มาหลักร้อย ออก6 0 5งวดที่4 5 กับ 2ออก5 3 0มาหลักร้อย งวดที่5 5 กับ 2ออก4 5 3มาหลัก10 งวดที่6เด่น1กับ8ออก7 8 2มา8หลัก10งวดที่7เด่น7กับ4ออก4 7 8มา7มา4นะครับ งวดที่8เด่น8กับ5ออก8 1 2มา8งวดที่9 5กับ2ออก2 0 2งวดที่10 4กับ1ออก4 4 6มา4มา100มา10งวดที่11เด่น4กับ1ออก9 5 1 12 2กับ9ออก9 9 0 13 9กับ6ออก0 9 7 14 7กับ4ออก7 5 7มา7 15 7กับ4ออก5 4 4 4มา10หน่วยเลยครับ วันที่16 9กับ6ออก9 7 9วันที่17 3กับ0ออก0 6 3มา2ตัวเลยครับ18 8กับ5ออก3 9 5มา5หลักหน่วย งวดที่19 9กับ6ออก603มา6นะครับ งวดที่20 2กับ9ออก6 2 6 2หลัก10ครับ งวดที่21 0กับ7 0กับ7นะครับ เอาไปจับ3ตัวโต๊ดหรือว่าหวยแพร นี่คือสูตรที่9เด่นบน อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูล อยากดูข้อมูลปักหลัก เน้นๆกว่านี้ ปักหลักตัวเดียวปักหลักแม่นๆสมัคร เป็นสมาชิกนะครับ รายปี รายเดือน รายปีก็แอดไลน์ ตัวนี้นะครับ รายเดือนก็สมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือสูตรที่9เด่นทุกหลักบน งวดวันที่1 เมษายน 67สู้กันต่อไปนะครับ